สวัสดีครับ วันนี้เรามาถ่าย vlog เรียนพละครับ อันนี้อันนี้ยูโรครับ ตามมาครับ ไปไปแนะนำเพื่อนเพื่อนฝูงเราครับ
ไปกันครับ
อันนี้ครับ vlog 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 อันนี้กลุ่มเรา
ครับวอง
นี่ครับ ไม่ใช่ครับ อันนี้อันนี้กราฟิกนะครับ เราเขาเล่นบาสครับ เรามาครับ หานัดครับ ครับ เนี่ยครับ
โอเคครับก็สวัสดีชาวฟีไฟชาวคอนท่าชาวพม่าฟีไฟชาวไอซิตี้ด้วยนะผม
นะฮะ ฮะ เราไปหาอะไรฮะ ฮะฮะ อันนี้บล็อกบล็อกพารานะฮะ ไอ้ได้ฮะ ไอ้ได้ฮะ วอล์กฮะ
วอล์ก
อันนี้อันนี้หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับ
ครับ ครับ ก็
สัมภาษณ์อะไร
วันนี้เรามาถ่าย vlog เรียนพละกันนะครับ ก็จะพาไปดูห้องน้ำและห้องห้องอาบน้ำชายนะครับ มาครับ นะครับ
มันล็อกเปล่าครับคุณ
มันไม่ได้ร้องฮะ
ไม่ล็อก
เดินตามมานะฮะ ห้องอาบน้ำเรานะฮะ เอ้ยห้องอาบน้ำอ่ะ ห้องน้ำนะฮะ อันนี้จะเป็นกระจกนะครับ ใช่ฮะ ก็อันนี้จะเป็นบล็อกบล็อกเงี้ยวนะฮะ นี่ฮะ
ล็อกเคีย
อันนี้ฮะ ห้องน้ำโรงเรียนเรานะครับ มีอันนี้นะฮะ ชามี นั่นนะฮะ ก็ต้องใส่แมสกันนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะนะครับ แมสแม่งใหญ่ง่าว
ของใครนะ
ของกูดิ เดินตามมาฮะ
ห้องอาบน้
ถอดแมสดีกว่าห้องอาบน้ำล็อกนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำนะฮะ เดินตามมาฮะ อันนี้จะเป็นห้องครูนะฮะ เดินตามมาครับ ก็วันนี้เราเราจะ อันนี้นี่เป็นห้องอะไรฮะ เฮ้ย
ำห้องพัก
เรื่องห้องน้ำหญิงนะฮะ เราจะไม่เข้าไปนะฮะ มาฮะ อันนี้ อันนี้จะเป็นกรงบาลนะครับพ่อเรามาเรียนพละนะครับ
มีเป็นร้อยนะลูก
ใช่ฮะ ยูโรนะฮะ เอ้ย ดูฮะ ดู ดูฮะ ไอ้ไดยิงฮะ
ปวดหมองว่ะ
Nope. ชิงพอฮะนี่ถือ มา ดูนะฮะ อันนี้ลูกโทษนะฮะ
Nope. A few moments later.
ถือบอลเป็นนัดนะครับ ครับเขาเล่นท่าอยู่ครับ ออกไปครับ ปล่อยบอล ลงไปครับผม แอคใหญ่เลยฮะ แอคใหญ่เลยฮะ สามแต้มปล่อยไปครับ เกินนะฮะ เกินนะฮะ ฟุกนะฮะ นะฮะ กดติ๊บฮะ ปล่อยบอลไปฮะ โอ้ ลงฮะ คลาสสิก three point ไหมฮะ three point ไปฮะ โอ้โห ได้ไปฮะได้ไปฮะ คือบอลมันไม่ค่อยดีนะฮะ ทำอะไรมันฮะ โอ้โห ตกใจฮะ เขาตกใจนะฮะ
โอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้
ตัวกับแตกไอ้เหี้ย ดูยูโรฮะ ดูฮะ เดี๋ยวผมจะยิงสามแต้มโชว์กันนะฮะ ยูโรสวัสดมา ดูฮะ เขาเขายิงได้ผมก็ต้องยิงได้ฮะ
Nope.
เขายิงได้ผมก็ต้องยิงได้เหมือนกันนะฮะ
Nope.
พอ ดูดูท่าที่ถูกนะฮะ
นี่ถูกไหม
ไม่ถูกอะ ถูกฮะเมื่อกี้ถูกนะ ดูฮะ พอนะฮะ พอนะฮะ ก็วันนี้นะฮะ พวกเราฮะ ชีคีนิมิโนย ปุยซีบิดอ อัตเดบโต ขอลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีฮะ